สวัสดีครับอยู่กับผมคุยเลย คำหยาบเต็มคลิปเลย เราไม่ cast อาร์ วี เรามา cast L อ่ะเอาว่ะ เฮีย อาร์ วี เข้ามาเข้าโทรศัพท์มาก่อนแต่กูก็ไม่เล่น ไอ้กูก็ไป cast ไป cast L ก่อน อย่างจื้นเลย <laughs> อย่างจื้นเลยอย่างจี้เลยนะ ฮัลโหลอาร์มวันนี้อยู่กับน้องอาร์ม อีกแล้ว ห้องหานานมากอันนี้ไม่ได้โหมดลง rank นะเว้ยกูไม่เอาโหมดลง rank เฮียยากเกิน
มาใช่ไหมมันจะมาแล้วไอ้เหี้ย
ใช่ เสียงมันดังไปว่าเสียงเกมบอสหน่อย ใครยังไม่กดอ่ะ
นี่กูอะ
มึงเล่นตัวอะไรอ่ะมึงเล่นตัวอะไร
ไม่รู้อะมึงดูก่อนที่จะไม่มีแทง กูค่อยใส่
กู jhin อยู่แล้ว jhin ไม่มีใครเล่นฟาร์มใช่ไหมกูเดี๋ยวฟาร์มเดี๋ยวกูเอา
เออ
jhin ฟาร์ม
ไอ้เหี้ย
เล่น jhin ฟาร์มเหรอหรือว่าจะเอามัตตยีนไปฟาร์มดิ แม่กูไม่ได้มัตตยีนี่หว่า
แต่มึง
ตัวหลักกูคือ jhin <laughs> น้อง jhin ของเรา ผู้ที่อยู่โดดเดี่ยวได้ในทั้งเลย ปรับหกสิบเลยเอ้ยไม่ใช่หกสิบหรอ นี่เครื่องเครื่องร้อนไม่เป็นไร ปรับเป็นหกสิบเลยกันนะหกสิบเอ่อเอ่อ อะไร เอฟ พี เอส นะเป็นหกสิบเอ็ดด้วยซ้ำไป ไม่น่าเชื่อหัวแหว่งหัวแหว่งอันนี้สามารถปรับเป็นหกสิบได้ เขาปรับหกสิบอย่างลื่นเลยเฮียแต่เครื่องกูร้อนเนี่ย
ลิง ลิง สวย
ก็ฝีมือก็ได้อะเออก็ฝีมืออะ
ฝีมือที่เคยรักกูไปเยอะเสียนะไอ้สัส
ก็ฝึกมาแล้วกูไปดูวิธีการเล่นจินมาหมดแล้ว
รอ
อืมเขาบอกว่า ถ้าอยากให้ jhin ได้ damage ที่ดีก็คือต้องยิง skill ปกติแล้วก็กด skill อะไรเงี้ยแบบเป็นจังหวะอะไรเงี้ยเอออย่างนั้นมันจะ
อืม
อย่างนั้นมันจะ damage จะแรงกว่าแบบกดปกติมากกว่า แต่ก็ยิงก็ยิงแค่สามนัดอะยิง skill ปกติสามนัดเอง
ไอ้เหี้ยไม่มี
เดี๋ยวไปช่วยเลนล่างก่อน เลนล่างมีกี่ตัวเนี่ย เฮ้ยเกือบตาย กูเลือดแดงเถือกเลยเฮีย ตัวแดงหน้าแดง อ้าเฮียไม่ได้
เอ๊ะ อื
เว้ย
ม
เกือบแล้วเกือบแล้วเฮียเกือบได้แล้วอ่ะว้าวว้าวอ่ะอย่า ทาเต้นแมงโครุบาทเลยเฮีย วัดดีเซตที่จริงมันไม่ได้ชื่อเซตไม่ชื่อซีดเว้ย ซีปอคุยซีปอแทน ซีปอทมในบาดีแทนซีปอแต่ที่บัดเทตุย ปับปับ เดี๋ยวขึ้นไปช่วยเดี๋ยวขอฟาร์มก่อน ไม่ไง เดี๋ยวไปดูซีดดีกว่าไปดูซีดเลนล่างไอ้เลนเลนกลางเลนล่างก็ห่วยแตกอยู่นะ พี่ ซีดแม่งเอาว่ะ ซีดแม่งเกือบสโลว์แล้วว่ะ โอ้ยอุ้ยเฮ้ยเอ้ย มามีอะไรเยอะแยะวะ สมุไรอยู่ข้างในเห็นเปล่า อุ้ม อ่าเป็นไงบ้าง
ได้ได้ได้
กูจะได้ไม่ต้องไปช่วยกูจะได้มาฟาร์มต่อ
ตันแน่ดิไอ้เหี้ยไปไหนอะไปไหนอะไอ้สัตว์โดนสโลว์ไปดิ สโลว์สโลว์ไปดิ ตายไปดิ
เอ้ย ไม่กินผักอ่ะ ไม่ไปกินผักอ่ะ นี่ไง
กูจะลากกู
อ้าวรัดกูอีก ทางแม่งไม่เป็นไร โอ้ย นี่ไงติดคลิไปหนึ่งทีดิ ติดคลิหนึ่งทีสองทีสามทีสี่ทีห้าทีหกทีเจ็ดทีแปดที เก้าทีจุมาเตอร์
หมูเกินไปดีครับ
ไอ้เหี้ยโดนกูไปโดนสเต็ปกูไป เอาไงเอาไงอะ อาร์ วี กูทำแบบนี้ไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยอาจจะได้นะ อาร์ วี กูเล่นเล่นเป็นกว่าเยอะเลย ยังอยู่ในขั้นฝึกฝีมือที่ที่ยังไม่ขึ้น เฮ้ยเอาเลยกูให้
อืมอืม เฮ้ยไอ้นี่ระวังระวังเออ
กูลัดเลยกูลัด
เฮ้ย
ลัดแม่งเลย
เต่าทองนะเนี่ยยาสุโอฝั่งมันเอาเต่าทองว่ะไอ้เหี้ยฝั่งเราอะไรดีวะมังกรเลยเลย
เอาตูดดิเฮียกูตาย ร้อนว่ะเฮียหัวร้อนว่ะ อ้า
ไอ้เหี้ยมันตีนเฮ้ยไอ้สัสเฮ้ยแม่ง คุยอะไรสัตว์นะไอ้เหี้ยมันจะรักเหรออะไรอะไรไปไหนอะไปไหนอะ ตอนเข้ามาเก่งเลยเก่งเลยไอ้เหี้ยไปไหนไปไหน
ไปซื้อข้าวไอ้เหี้ย
แต่ไอ้เหี้ยตอนเข้ามานี่เก่งยัง
โอ้ damage กูสองร้อยแล้วอ่ะ
มันตีนนี่ เอ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึง
เออ มึงจะแดกผักเหรออ้า
เดี๋ยวเบิ้ลกำลังจะเกิด ยิงเลยยิงแม่งเลย
นี่
ไม่มี
stun stop your mouth โอ้ยเหี้ยวแย่
ไอ้เหี้ย แม่งว้าวกลับบ้านนี่ใช่ไหม
เด็กเอ๋อมาเล่นเกมไอ้เหี้ย ว่าข้างบ้านด่ากูอยู่แน่เลยเหี้ย เด็กเหี้ยนี่เป็นส้นตีนอะไรวะเออเล่นเกมดีๆไม่ชอบตะโกนลั่นบ้านนี้เหี้ย แต่กูก็ตาย
เอ้ยไอ้เหี้ย บอกว่าฝั่งมันโผล่
เอ้ยกูตายเยอะจังวะกูตายสองแล้วเนี่ย ไอ้พวกมึง
ตายสามเนี่ย
พวกมึงไม่กันกูเลยความผิดพวกมึงเนี่ย เดี๋ยวฟาร์มก่อนนึง เดี๋ยวกูกลับบ้านไปออกของก่อนรองเท้าสิบคู่เหรอไอสัตว์ คุยล่ะ มาดิครับก็มาดิผมไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้วอะ
เหี้ยเอ้ยแม่ง
ปั๊บปั๊บปั๊บนี่ เป็นไงเป็นไง กูใช้ skill
โอ้ยตายเลยคุยสัตว์ร้านกู
สมองกับ skill ก็เหมือนกัน ไม่ได้ลาดนะกูไม่เกี่ยว
ไอ้พวกหน้าหี พวกหน้าตูดเลย
ไอ้นะจุดได้เลนล่าง เห็นเลนล่างเห็นยาสุโอนเปล่า ยาสุโอนอ่ะเห็นยาสุโอนหรือเปล่าเฮ้ยกูยิงทำเหี้ยมัน
ลาดแม่งเลยสัตว์
มาเที่ยว
แม่
ทำลายนั่นนี่
แม่
ทำลายอ่ะอะไรเกิดอ่ะ
อะไรเกิด
อ้าวแล้วเอาแล้วใครขโมยบัฟกูอ่ะเหี้ย
คุย หนีดิเฮียรออะไรอ่ะไอ้สัตว์เอ้ยไม่ไหวไม่ไหว
เอาแล้วเลือดมันเต็มเร็วจังวะ
มันมีมีต้นต้นเลือดด้วย
ไม่รู้อะไร อะไร คุยทิ้งกู
ยิงกูเฮียกูตายเนี่ย
ไม่ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไอ้ตัวไอ้ตัวที่มันยืนอยู่กับกูอะไอ้เหี้ยนะไอ้ตัวคนนั้นก็คนไทยนะเว้ย ไอ้หลีเนี่ยไอ้เหี้ย แม่งคนไทยนะเว้ยไอ้เหี้ยมันทิ้งกูตายไอ้เหี้ยมึงมึงให้ carry ให้ตัวฟาร์มไม่เกิดได้ไงเนี่ยโอ้ไม่ได้เรื่องเลย พูดมากที่ผายเลยกูนี่ แต่ damage กูออกของสามชิ้นเองนะ สี่ชิ้นแล้วด้วยวะ
คุยเหอะ
รักไม่รักก็ต้องเสี่ยงเย็ดเย็ดเย็ด ไม่รู้ไม่เข้าใจไปเพลงคุกกี้เสียงไทยมันมาเล่นบนหัวกูเวลากู cast เกมวะ แจ๊กูร้องเหรอแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย แอบต้องใจให้เธอนิดนิดแต่เธอดูช่างเสมย เอายังไงกันบอกกับวันหน่อย โคตรเอาอ่ะเมื่อกี้ อังอังอังตดเตละดาดุซูคินโดละเอมาหืน ทำไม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 เธอดูน่ารักเธอจนสวยเลยเธออยากทัก ไอ้ฟักไปหนึ่งที ถึงแม้ว่ามันจะไม่ตายก็ตาม นี่เหี้ยเอ้ยยามแม่งได้วะ
อืมโดนกูลาไปดิ
อืม
เออ
เฮ้ยเลนล่างยามเลนล่างเอ้ย
กำลังกลับไปดิเอ้าเฮียไม่มึงวะกลับไปกูอ่ะอืม แล้ว
คุยเล่นเหลี่ยมเหรอไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยหน้าตามึงโคตรเหลี่ยมไอ้สัตว์
อืม เออนะไปไหนอ่ะ
มึงไปไหนอ่ะมึงจะไปไหนกูแค้นนะไอ้เหี้ยไอ้หน้าหีไอ้สัตว์
อืม
โอ้ปล่อยแม่งไปเถอะไอ้เหี้ย
ไหนสัตว์นะไปไหน มึงไปไหนอ่ะ นะไอ้เหี้ยมึงคิดว่าหนีกูพ้นเหรอ สวยเพื่อน
ได้ป่ะ
ไอ้เหี้ยไม่ตายวะแม่งยังไม่ตายยังไม่ตายไอ้เหี้ยเข้าไปเถอะ
น้องอาร์มโดนฆ่าตายได้ไงวะไอ้ยมึงโดนมึงโดนฆ่าตายได้ไงวะ เอาแล้วไอ้เหี้ยนั่นก็ตายอ๋อมึงโดนช่วยเหรอมึงช่วยกันเหรอ รักกันดีดิ
เออมาช่วยกัน เมื่อกี้ก็คือมันจะตายอยู่แล้วเซตมันพุ่งมาจากป่าเหี้ยแล้วเลือดกูยังน้อยอยู่
รักกันดีนี่
กูไปดาบเกิดมาละกูมีกูมีอยู่สองชีวิตมีอยู่ในชีวิตนี้ตายแล้วเกิดใหม่
กูว่านะสโนว์เหี้ย
เฮ้ยเจาะ เจาะกลางเลย เรียกลงเจาะกลางเลย จังหวะนี้ต้องเจาะกลางเลยไอ้ไอ้สัตว์ด้วยอืม
ไอ้ควยเอ้ยแล้วคีปไปไหนเนี่ยกลับแล้ว
ครับตัวเหี้ย
โอ้เหี้ยโอ้ทำเลเหี้ยเกิน เมื่อกี้โคตรเหี้ยกูจะเดินเข้าป้อมแม่งกด skill แล้ว skill แม่งไอ้นี่ แล้วมันเดินไม่ได้ไอ้เหี้ยเซตตายกูว่าทีมพลิกเกมแน่
สวย
แล้วกูกลับฮิวก่อนแล้วนึง เดี๋ยวกูไปช่วยเดี๋ยวกูไปช่วยเดี๋ยวกูไปช่วย
เอ้ย ไอ้เหี้ยกูเอาเลือดก่อนไอ้สัตว์กูจะตายห่าแล้ว
เราวิ่งขึ้นไปเราวิ่งขึ้นไป
เดี๋ยวได้นี่
บ๊ายบาย
เอ้ยแม่งเลย
เอาป้อมเลยเดี๋ยวอย่างวันเนี้ยเอาป้อมเลยป้อมเลย
เอาไป มึงหนีมึง
ตอนนี้ตัวกู
อืม
ตอนนี้ตัวกูมีไฟว่ะตัวกูร้อนลุ่มว่ะยาม
ไอ้เหี้ย
โอ้ยกูโดนคีบตีดูดิ คีบตีแรงเกินไอ้เหี้ย
เฮ้ยเซตก่อนเอาซีดก่อนซีดซะดูดิสวย
ไฟตายแล้ว ระวังไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั่นน่ะไอ้เหี้ยแทงนั่นน่ะ
มันแท้จริงอย่างนี้เออเออเออไอ้เหี้ยตายแล้วเออ
เอ้ ย มึงมากูมา
เอ้ยไอ้เหี้ยนิดนึง
อ้าวเหี้ยทีมจีเซ
เอ้ย
ไอ้เหี้ยทีมโง่ไอ้เหี้ย กูนี่ตายสัตว์เอ้าเหี้ย แม่งกากชิบหายเลยเหี้ยเออเซตเกิดก็ยังดีเหี้ย
เอาเอาเอาคลิป เอาคลิปก่อน
เอาแล้วมึงจะมายิงไอ้เหี้ยอะไรของกูอ่ะ
เอาคลิปก่อนแล้วก็ตัวนักสนุ แน่ๆเลยแพ้ไอ้เหี้ยไอ้มึงกันให้ดีเลย มึงกันกันให้ดีเลยนะไอ้เหี้ยมึงกันให้ดีเลยนะเออ
อุ้ยเหี้ยทำได้ไงวะ
ร้อยหกสิบเลยอ่ะป้อมมันร้อยหกสิบ
แม่ มึงห้าวนักเห็นไหม
ตัดอยู่กันป้อมเอ้ยไอ้ผู้อยู่กันป้อมให้เลือดเอ้ยเหี้ยให้เลือดป้อมมันรี
ได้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 ไปเลยไปเลย
แล้วก็
เควแล้วมึงคีบพ่อมึงตีแรงยิ่งหายเลย
ไปกันเลย ไปกัน
ไม่ไม่ไม่
เหี้ย
คีบเหี้ยตีแรงว่ะ
เราก็หลับหน้าค้ากี่เราก็หลับ ใส่หน้าก็ล่ะตันหน้าก็ล่ะเหี้ยบุกผิดฐานอะไรเหี้ยกูบอกเลย เฮ้ยเอาโอเอาโอเอาซูนิโอไอ้เหี้ยซูนิโออ้อม ไอ้เหี้ย
โอ้มันเจ้ากูไอ้โอ้ไป
สวย ต้องเกี่ยวกับเข้าออกของก่อน สวยใส่เหี้ยสวยหมด ดูว่า เชี่ยการลิงเข้าด้วยไอ้สัส
กลัวเหี้ยเลย
กูชิบหายแล้ว ตายปะเนี่ยไม่ตายด้วยเอามีเกาะเกิดโอเคไม่เป็นไรไอ้เหี้ย มีใจไปหน่อย มันแค่กลับบ้านเขาออกของกัน
เอาเหี้ยแล้วจบแล้ว
อะไรอ่ะ
โอ้ ไม่ได้ดั่งใจสักนัดเลยเอ้ยบ้าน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 
เหี้ย
โอ้ยขี้พ่อมึงตีแรงชิบหายเลยเหี้ยเลือดกลับมาเหลือสองร้อยอีกแก โอ้มาแค่นี้คลิปมึงตีเกินไปแปดร้อยเลยเหรอ
ไปเลือกป้อมลิง เนี่ยเอาตัวที่นั่นดิเออสวยจะใส่กัน
โอ้คลิปเล่นล่างมาอีกแล้วไอ้เหี้ยมึงออกอะไรมาเยอะจังวะ พ่อแม่งขยันปั๊มคลิปหมดเลยสัตว์ เอาเยี่ยมมาอีกแก คลิปกูไม่
อยู่กันอยู่กันกันอยู่ด้วยกันเลย
อ้าวเอาเหี้ยกูตายด้วยสาเหตุเหี้ยอะไรเลือดกูเหลือตั้งเยอะ
มาเซ็ตเรียบร้อย
โอ้ยเหี้ยเกมดีว่ะแล้วกลับไปเล่นมาริโอแล้วไอ้สัตว์
มาริโอน
แล้วก่อตายเกิดเมื่อไหร่จะมาหรือว่าใช้ได้แค่ครั้งเดียว
ไม่มันมันมีมันมีกูดาวอยู่ ไม่ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เซตของกูแม่งไม่มี damage เลยแม้แต่แม่งมีแทบไม่มี damage เลย้
โอ ยเหี้ยเกือบตายแล้ว
นี่
ทำไมนัดที่สี่มันต้องมาเบาไม่ไม่นัดที่สี่มันมันไม่ไกลวะ
เลือดกูเท่าไหร่เนี่ยสาม พัน เลือดกูสามพันแปดเกือบสี่พันแต่ไม่มี damage เลยเว้ย ไอ้เหี้ยเซตที่จัดมาแม่งทุเรศมากไอ้สัตว์
เอ้า อะไรครับเนี่ยแพ้ได้ไง
ไม่รู้อะแม่งไงมอนมันตีไงคีมันตีอะป้อมอะ
ไอ้เกินอย่างนี้ก็เกิน โอ้ยเฮียเอ้ยแพ้ไงวะ โอ้ยเฮีย
สิบเก้าคิว แล้วเดี๋ยวมีที่เดี๋ยวกูกลับไปจัดเซตของมาซัดใหม่ก่อน
โอ้หัวร้อนว่ะไอ้เฮีย ฮ่อเฮียหัวร้อนไปหมดแล้ว